ฮัลโหลคุณผู้ชม ในขณะนี้ผู้คนผู้คุณผู้ชมอาจจะอาจจะได้ยินเสียงลม เสียงใบไม้ใบหญ้า เพราะดิฉันมานั่งทำงานอยู่ที่ ท้องบ้านยวนวู้ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ มาเรียนยังก็ยังอยู่ในเรื่องของลอการิทึมนั่นแหละ ครูครูไปเรียบเรียงคำพูดก่อน หัวไวกว่าปากอีกแล้ว ตอนนี้เราจะไปในส่วนของการเปลี่ยนฐานของลอการิทึม ซึ่งการเปลี่ยนฐานของลอการิทึมก็ยังใช้สมบัติ ก็ยังเป็นอยู่ ยังอยู่ในหนึ่งในแปดของสมบัติที่เราเรียนกันไปนะ นี่ไงจำได้ไหมที่ log x ฐาน b มันก็จะเท่ากับ log x ส่วนด้วย log b เหมือนกัน คู่ละ a มาจากไหน a คือฐานใหม่ที่เกิดขึ้น ถ้าเราสมมติว่าเราแยก log เราแยกเลข log กับเลขฐาน เราก็สามารถ มันก็จะต้องมีฐานของมันอีกตัวหนึ่ง ถูกไหมคะ มันก็จะมันก็เลยจะได้กลายเป็น log x ส่วนด้วย log b ส่วนเรื่องฐานนั้นมันก็ขึ้นอยู่ ถ้าหนูนึกไม่ออกว่าครูแล้วหนูจะให้มันฐานมันเป็นอะไรล่ะ โจทย์กำหนดอะไรให้มา หนูก็แค่กำหนดฐานให้มันสอดคล้องกับโจทย์ มาดูกันที่ตัวอย่างกันดีกว่าคุณผู้ชม ลอการิทึมพูดไปก็เท่านั้น ดูตัวอย่างกันเลย ก็คือ โจทย์กำหนดให้ว่า log log อะไรล่ะครู log สอง log สองมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง และ log สามมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง โจทย์ให้หาค่าของ log สามฐานสองและ log สองฐานสาม วิธีทำไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า เออ ถ้ามันเป็น log แบบนี้ใช่ไหม ทำจัดให้อยู่ในเลขชี้กำลังตัดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ คุณผู้ชมคะ แยกฐานมันเลยค่ะ กลายเป็น log สาม ส่วนด้วย log สอง แล้วไงต่อคะ โจทย์ให้มาแล้วนี่ว่า log สามมีค่าประมาณเท่าไหร่ log สองมีค่าประมาณเท่าไหร่ หนูก็เอามาใส่ แล้วก็ กดเครื่องคิดเลข หาค่า ว่า ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ย มีค่าประมาณเท่าไหร่ เราก็จะได้คำตอบออกมาว่า หนึ่งจุด ห้าแปดห้าศูนย์ มันก็ ตอบเป็นทศนิยมสี่หลักนะคะคุณผู้ชม ต่ำกว่าสี่หลักไม่ได้ เรื่องล็อก เรื่องล็อกจำไว้อย่างหนึ่งว่า เวลาจะตอบ หนูจะตอบมากกว่าสี่หลักได้ ไม่ว่าไม่ติด แต่ห้ามตอบต่ำกว่าทศนิยมสี่หลัก นะคะ ต่อไปโจทย์ถามหา ล็อก สองฐานสามเหมือนเดิมเลยค่ะ จัดอะไรไม่ได้ แยกมัน กลายเป็นล็อกสองส่วนด้วยล็อก สาม ทำไงต่อ แทนค่าไปสิคะ ล็อกสองมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ส่วนด้วยล็อกสามก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง จะได้ค่าประมาณ ศูนย์จุด หกสามศูนย์เก้า ตอบ จบเสร็จแล้ว ตอบไปสองที เพราะโจทย์ให้ถามสองอัน หกสามศูนย์เก้า คุณผู้ชม ขึ้นมาแล้วนะคะ ตั้งแต่เครื่องร้อนก็คือกระตุกไม่หยุดเขียนตัวอักษรดับดับหายหาย เราก็จะอดทนกับมันต่อไป เพราะเรายังไม่มีตังค์ซื้อเครื่องใหม่ <laughs> นี่ก็คือตัวอย่างอย่างง่ายก่อน เอาแบบอย่างง่ายไปก่อน ถัดไป กำหนดให้ล็อกสอง ล็อกห้าฐานสอง มีค่าประมาณ สองจุดสามสองหนึ่งเก้า แต่โจทย์ถามหาล็อกห้าฐานสี่ เหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีทำ ล็อกห้าฐานสี่แบ่งได้เป็น อย่าลืมนะคะ เมื่อกี้ที่ครูบอก เวลาการเราเราจะแบ่งล็อก เราต้องดูว่าโจทย์ให้อะไรมา เราจะได้รู้ว่าฐานของล็อกควรจะเป็นอะไร โจทย์กำหนดฐานสองมา หนูก็อย่าทะเลอะทะล่าไปใช้ฐานสิบนะลูก หนูก็ใช้ฐานสอง แบ่งเป็นล็อกห้าฐานสอง ส่วนด้วยล็อก สี่ฐานสอง ทำต่อเลยคุณผู้ชม กลายเป็นล็อกห้าทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ก็เป็นล็อกห้าฐานสองเหมือนเดิม ส่วนล็อกสี่ก็กลายเป็น ล็อก สองยกกำลังสองฐานสอง กลายเป็นอะไรคะ ล็อกห้าฐานสองกับ เลขชี้เลขยกกำลัง เลขชี้กำลังย้ายเอาไปไว้ข้างหน้ากลายเป็นสองล็อก สองฐานสอง ถูกไหม ตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่ง มันก็เหลือแทนค่าเลย ล็อกห้าฐานสองคือ สองจุดสามสองหนึ่งเก้า ส่วนด้วยสอง มีค่าประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ข้อนี้จริงๆมีอีกวิธีทำหนึ่งด้วยนะ สมมติอะวิธีทำที่สอง ถ้าหนูจำสมบัติได้ ล็อก ห้าฐานสี่ ล็อกห้าฐานสี่ เราก็จัดให้อยู่ในรูปอะไรคะ สองยกกำลังสอง เปลี่ยนฐานเป็นสองยกกำลังสองถูกไหม เอาเลขชี้กำลังไว้ไว้ข้างหน้า มันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองล็อก ห้าฐานสอง นี่ก็ได้แหละ มันก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง อ๋อ ต้องเป็น ประมาณนะคะ คูณอยู่กับ สองจุดสามสองหนึ่งเก้า ซึ่งมันเท่ากันไหมคุณผู้ชม มันเท่ากันเลยนะคะ หนึ่งส่วนสอง คูณอยู่กับ สองจุดสามสองหนึ่งเก้า กับ สองจุดสามสองหนึ่งเก้า หารสองเนี่ย เห็นไหม สองบรรทัดนี้เนี่ย เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็ต้องเท่ากันนะคะ คุณผู้ชม กองแกง นี่ก็คืออีกหนึ่งวิธี ถนัดวิธีไหนใช้วิธีนั้น เวลาทำข้อสอบ โปรแกรมไม่ต้องทำเหมือนกันทุกคนก็ได้ ไม่ต้องเหมือนกันทุกบรรทัด ไม่ต้องขนาดนั้น รู้ว่าลอก เพราะฉะนั้นนะคะ ล็อกข้อหนึ่งใช้สมบัติได้หลาย ได้หลายวิธี ถ้าทำมาเหมือนกันทุกคน ก็เอาส่งมาคนเดียวพอ แล้วเอาคะแนนไปหารกัน ส่วนถ้าใครที่ทำเอง คนตรวจก็รู้อยู่ดีว่าทำเอง แมนกอ อ่ะ ข้อถัดไปนะคะ คุณผู้ชมคะ เอ้า ไปไหนแล้ว มันจะไปสุดที่ตรงไหนคะเนี่ย ตรงนี้แค่ ข้อถัดไป จงหาค่าของล็อก แปดสิบเอ็ด ฐาน ยี่สิบเอ็ด เอ้ย ฐาน ยี่สิบเจ็ด สิคุณผู้ชม วิธีทำ เริ่มเล็งเห็นอะไรบางอย่าง เพราะทั้ง แปดสิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด และ ยี่สิบเจ็ด สามารถจัดให้อยู่ในรูปเลขฐานสามได้ถูกไหมคะ มันจัดให้อยู่ในรูปของเลข เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นสามได้ทั้งสองตัวเลย ถ้ามันจัดได้แบบนั้นเราก็แบ่งเลย แบ่งเป็นล็อกสาม ล็อกฐานสามทั้งสองตัว ยี่สิบเจ็ดจ้ะ เขียนยี่สิบเอ็ดอีกแล้วจ้ะ ถูกไหม อ่ะ ไปต่อ กลายเป็นล็อกสาม ฐานค่ะ สามเป็นฐานค่ะ กับสามยกกำลังสี่ คุณผู้ชมใครจุดประทัด กับล็อกสาม ยกกำลังสามฐานสาม เหมือนเดิม กลายเป็นสี่ล็อกสามฐานสาม ส่วนด้วยสามล็อกสามฐานสาม ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตัวนี้เป็นหนึ่ง มีค่าเท่ากับสี่ส่วนสาม หรือประมาณ หนึ่งจุดสาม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  นะคะ คุณผู้ชม หรือใครพึงพอใจจะใช้วิธีเดิมก็ได้นะ ไม่ว่าเหมือนกัน ขอแค่คำตอบออกมาถูกก็พอ ก็คืออะไร ล็อก จัดล็อก แปดสิบเอ็ด ฐาน ยี่สิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ ล็อกสามฐานสี่กับล็อกสามฐานสาม ย้ายไปไว้ข้างหน้าตามสมบัติของมัน กลายเป็นสี่ส่วนสาม นี่ไง ตึ๊บ ตึ๊บ กับล็อกสามฐานสาม ตัวหลังมีค่าเป็นหนึ่ง ตอบสี่ส่วนสาม พึงพอใจวิธีไหน ทำวิธีนั้นค่ะ นะคะ คุณผู้ชมคะ ข้อถัดไปจะเป็นลอการิทึมธรรมชาติ ลอการิทึมธรรมชาติคืออะไร พูดง่ายๆก็คือล็อกฐาน e ปกติเราจะเจอแต่ล็อกที่เป็นฐานตัวเลขถูกไหม หรือล็อกเฉยๆ เจอล็อกห้าโดยที่ไม่มีฐาน อย่าลืมนะคะว่ามันเท่ากับล็อกห้าฐานสิบ ห้ามลืมเด็ดขาด ห้ามลืม ว่ามันคือล็อกห้าฐานสิบ เจอล็อกที่ไม่มีฐาน ลอการิทึมสามัญ ล็อกฐานสิบคือล็อกสามัญ ทำไมมันถึงต้องเป็นสามัญ เพราะว่าถ้าเราไม่เขียน ไม่เขียนฐาน เราก็รู้ว่ามันคือฐานสิบนะ แต่ว่าถัดไปจะเป็นลอการิทึมธรรมชาติ ลอการิทึมธรรมชาติคือล็อกฐาน e ฟังมาอีกครั้ง ลอการิทึมธรรมชาติคือล็อกฐาน e เจอตัวประหลาด เจอตัวประหลาดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ระลึกไว้เลยว่ามันก็จะมีค่าเฉพาะตัวของมันอีก สองจุดสาม คือ คุณผู้ชมคะดิฉันก็จะไม่มีความลับอะไรใดๆทั้งนั้น ลอการิทึมธรรมชาติ ก็คือ ลอการิทึมธรรมชาติคือ ล็อกฐาน e ล็อก อะไรก็ไม่รู้แต่มีฐานเป็น e เมื่อ e เป็นจำนวนอตรรกยะ และ e มีค่าประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด คุณผู้ชมเจอล็อก e ไม่ได้หมายความว่าล็อก e มีค่าเท่ากับ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด นะคะ ล็อก e คือ มีค่าเท่ากับล็อกของ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด เพราะ e เฉยๆ มีค่าประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด เพราะฉะนั้นเจอแบบนี้ อย่าทะเลอะทะล่า อย่า อย่าคิด อย่า เอ่อ อย่าลืม ว่ามันคือ หนูจะเข้าใจว่า log e เท่ากับ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด จริงๆ no เฉพาะแค่ตัว e เท่านั้นที่มีค่าประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด และที่สำคัญ เขาจะเขียนแทนล็อกฐานธรรมชาติ ล็อกฐาน ล็อก ลอการิทึมธรรมชาติ คือล็อกฐาน e เขาจะเขียนแทนด้วย อ่ะ เจอ log x ฐาน e เนี่ย เขาจะเขียนแทนด้วย log x เขาจะไม่นิยมเขียน ตัวนี้เนี่ย เขาจะไม่นิยมเขียนกันนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ย เขาจะไม่นิยมเขียนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ เจอล็อกแบบนี้ ให้รู้ไว้เลยค่ะ ว่ามันคือล็อกฐาน e ไปต่อ เดี๋ยวพอโตไปนะ เดี๋ยวพอแกโตๆนะ พอแกเข้ามหาลัยหรืออะไรสักอย่าง แกจะรับรู้ได้ว่า จำไว้ อันนี้ ตอนนี้ก็คือยังไม่โตเท่าไหร่ ก็รู้ไว้เฉยๆพอ ว่า log e มีค่าเท่ากับหนึ่ง log เฉยๆ คือ log ฐาน e แต่ log e มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เพราะมันคืออะไรคะ มันคืออะไร มันคือ log e ฐาน e ไง มันก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งไงคุณผู้ชม ฐานมันก็เป็น e เลขหลัง e ก็เป็น e อีก มันก็เลยเท่ากับหนึ่ง ย้ำเตือนกันเข้าไป อ่ะ นี่คือล็อกธรรมชาติอย่าลืมนะคะ เจอลอการิทึมธรรมชาติคือล็อกฐาน e ลอการิทึมสามัญคือล็อกฐานสิบ ย้ำอีกที ธรรมชาติ ธรรมชาติคืออะไร ธรรมชาติคือฐาน e สามัญคือ ฐานสิบ อย่าลืมนะคะ ล็อกฐาน e ล็อกฐาน e คือแบบนี้ หรือล็อกฐาน e ล็อกฐานสิบคือล็อกฐานสิบ แบบนี้นะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาด ลืมไม่ได้ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะคุยกับเขา ไม่รู้เรื่องนะคะ คุณผู้ชมคะ ผมจะคุยกับใคร เรื่องล็อกผมคุยกับครูคนเดียวนั่นแหละ <laughs> ใช่นะ ถ้าในอนาคตยังต้องไปเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็เจอ อ่ะ ถัดไปตัวอย่าง เอาไปหนึ่งตัวอย่างถ้วน อย่าไปเรียนเยอะ ปวดหัว กำหนด ให้ล็อก เจ็ดจุดสอง มีค่าประมาณ ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดสาม และ ล็อก e มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม จำไว้ก็ดีนะลูกว่าล็อก e มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม ล็อก e มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม ยังไงมันก็ตายตัวอยู่แล้ว เพราะ e เฉยๆมีค่า e เฉยๆคือ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด นี่นะ e เฉยๆคือ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด แต่ล็อก e คือ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม จงหาค่าของล็อก เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดร้อยยี่สิบ อย่าลืมนะคะ เจอล็อกแบบนี้ หมายความมัน เขียนไว้ดอกจันไว้เล็กๆ แต่จริงๆ พวกแกไม่ควรเขียนนะ เจอล็อกแบบนี้ก็คือล็อกฐาน e ล็อกฐาน e ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล็อก เจ็ดร้อยยี่สิบ ฐาน e วิธีทำทำไงคะ วิธีทำ ล็อกเจ็ดร้อยยี่สิบมันมีค่าเท่ากับ จริงๆมันเขียนให้อยู่ในรูปนี้ถูกไหมก็คือ ล็อกเจ็ดร้อยยี่สิบฐาน e แบ่งได้ค่ะ กลายเป็น แต่ครูมันมีเจ็ดมันมีแค่ เจ็ดจุดสอง เขาไม่ได้ให้ เขาไม่ได้ให้เจ็ดร้อยยี่สิบมา คุณผู้ชมคะ เรื่องเดิมค่ะ ที่เรียนไปแล้ว เรื่องลอการิทึมสามัญจำได้ไหม จัดให้อยู่ในรูป เจ็ดจุดสอง คูณสิบ อะไรสักอย่างก่อนไง คุณผู้ชม อย่าลืมนะคะ กลายเป็นล็อก เจ็ดจุดสอง คูณสิบ ยกกำลังสอง ส่วนด้วยล็อก e ฐานบอ ล็อกคูณกันก็นำมาบวกกัน กลายเป็นล็อก เจ็ดจุดสอง บวกกับ สอง ล็อก สิบ ครูสองมาจากไหน นี่ไง เลขชี้กำลัง ถ้ามันอยู่หลังล็อก มันก็ ถ้ารูปเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ครูขี้เกียจเขียน หลายบรรทัด มันคือล็อก สิบ ยกกำลังสอง ถูกไหม ส่วนด้วยล็อก e ล็อก e มีค่าประมาณ แทนค่าแล้วให้เป็นประมาณ ให้เป็นประมาณ ล็อก e มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม เพราะฉะนั้นแทนค่าต่อไปได้เลยคุณผู้ชม เพราะยังไงเราล็อกตัวนี้ก็มีค่าเป็น หนึ่ง ถูกไหมคะ พอล็อกสิบฐานสิบยังไงก็มีค่าเป็น หนึ่ง ล็อก เจ็ดจุดสอง มีค่าประมาณ ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดสาม บวก สอง ส่วนด้วย ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม มีคำตอบก็คือ หกจุดห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ตอบได้เลย เนี่ยมีแค่นี้เอง สองเรื่องนี้ไม่ยาก มันไม่ยากแต่เราไม่เคยเจอ อย่าไปตั้งเป้า การไม่เคยเจอก็อย่าไปตั้งเป้ากันง่ายๆว่ามันจะยากนะคะคุณผู้ชม ตั้งไว้ก่อนแล้วมันไม่ยาก ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ยากจริงๆนะแก วิ่งไปตามสมบัติของมัน แล้วก็คิดเลขปกติเลย เรื่องล็อกก็ยังอยู่เหมือนการคิดเลข เนื่องจากคาบนี้ใช่ไหม ดิฉันไม่ได้เข้า มีความจำเป็นมากๆที่จะต้องไปทำอะไรก็ไม่รู้ ที่บอกไม่ได้ ไร้สาระ <laughs> ก็เลยจะขอเช็คชื่อด้วยการคาบนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้ามาดูคลิปก็คือจะไม่ได้เช็คชื่อ คุณผู้ชมก็จะขาดในคาบดิฉันไป เพราะฉะนั้นคาบนี้ฉันจะขอเช็คชื่อโดยการอะไรคะถ่ายรูปกับของสีเขียว ครูทำไมต้องสีเขียวไม่รู้ <laughs> ถ่ายรูปกับของสีเขียว ลงในกลุ่มไลน์ ภายในคาบเท่านั้น ให้เวลาภายในคาบเป็นการเช็คชื่อ ใครไม่เข้าดู เพื่อนที่เข้าดูไม่ต้องไปบอกเพื่อนนะ ไม่ต้องไปหวังดีกับมัน มันไม่เข้าก็ช่างมัน มันไม่ถ่ายรูปของสีเขียว แสดงว่ามันไม่ได้ถ่าย แสดงว่ามันไม่ได้เข้าเรียนคาบฉัน แสดงว่ามันไม่ได้ดู YouTube นี้ ก็คือปล่อยมัน ไม่ต้องให้มันเข้า มันก็จะขาดคาบนี้ไป สมน้ำหน้ามัน ไม่ต้องให้มันเข้า แล้วก็ยังไงต่อ เช็คชื่อเสร็จแล้วไง คุณพวกคุณคิดว่าจะไม่มีแบบฝึกหัดเหรอ ไม่มีทาง ทำกันให้หัวแตก เอาให้ร้องกันไปข้างหนึ่ง ทำแบบฝึกที่ แบบฝึกที่เท่าใด แบบฝึกที่สอง ข้อ ข้อ อ้าย เจ็บตะตุ่ม ข้อเก้า กับข้อสิบใหญ่นะคะ คุณผู้ชม ไม่ยากคุณผู้ชม คุณผู้ชมแค่วิ่งไปตามหลักการของมัน ที่เหลือในส่วนของการคิดเลขปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเครื่องคิดเลขเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยมด มดกัดดิฉัน วิ่งไปตามกฎเกณฑ์ของมัน แล้วก็ปล่อยให้เครื่องคิดเลขคิด ส่วนในคาบถัดไปนะคะ คาบถัดไปเราจะเรียนเรื่องการแก้สมการแหละ การแก้สมการก็จะสนุกขึ้นมานิดหน่อย สนุกจริงๆ เชื่อครู ฝึกทำเยอะๆ เพราะฉะนั้นในคาบนี้ก็คือว่า อย่าลืมนะคะ ใครไม่เข้ามาดู เพื่อนไม่ต้องไปบอกมันนะ ว่าครูเช็คชื่อยังไง ไม่ต้องไปหวังดีกับมัน บ๊ายบาย